สวัสดีครับ แท็บครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ Madmatter
แจ๊สค่ะ เป็น co-founder ของ Madmatter
และนี่คือที่สุดของ
Madmatter
ของผมก็จะเป็นกางเกงไนลอนครับ work มากในการใส่เที่ยวหรือว่าใส่เล่นกีฬาใส่นอนก็คือได้หมดเลย ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ของแจ๊สคือกางเกง sweatpants ตัวนี้ใส่บ่อยมาก เพราะว่ามันใส่สบาย ทรงคล้ายๆเหมือนกางเกงสแล็กราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
หมวก Five Panel มันเป็นสินค้าอันแรกด้วย แล้วเราก็ได้รางวัล D-Mark แล้วก็ G-Mark ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ
ขายในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คือมันทำจากเสื้อผ้ามือสองแบบ สี่ห้า ตัวมา match กัน
สินค้าที่ขายดีที่สุดณวันนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับ มีหลายสีมากครับ มีหลายลาย ตัวนี้ที่เอามาก็เป็นคาซ่าสีน้ำตาล ตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ณวันนี้ก็น่าจะขายไปเกือบเกือบหมื่นตัวแล้วครับ
คือตัวนี้ถุงผ้ามงคล เพราะว่ามันเป็นตัวแรกที่เราอ่ะได้ลองออกสินค้าที่ทำตามความต้องการของลูกค้า ไม่ใช่ทำความต้องการของตัวเองค่ะ ก็ได้เรียนรู้ว่าการขายดีมันเป็นยังไง <laughs> สินค้าของ Madmatter ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียมากที่สุดก็คือเสื้อยืดตัวนี้ลาย Self Care Society Tee ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือมันเหมือนเป็น hero product เลยที่ทุกวันนี้ยังขายดีอยู่เลย
สินค้าที่เราใช้เวลาออกแบบนานที่สุดก็คือเสื้อเชิ้ตฮาวายตัวนี้ครับ เราทำมาจากผ้าเช็ดหน้าเพสลีย์ประมาณ สิบสอง ตัว ก็มันยากตรงที่ว่าเราต้องไปค่อยๆตามเก็บตามซื้อผ้าเช็ดหน้าทีละผืนทีละผืนทีละผืน กว่าจะประกอบออกมาได้เสื้อตัวนี้หนึ่งตัว ณ วันนั้นน่าจะขายในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็จะเป็นแก้วนี้เลยครับ ที่เป็น collab กับ เอ็ม เอ็ม ดับเบิลยู ซี เป็นครั้งแรกที่เราทำแก้วเลย แล้วก็ได้รับ feedback เกินคาดมากๆ แก้วใบนี้เนี่ยเราไปตามหาแก้ว deadstock จากโรงงานจริงๆ แล้วเราก็เหมือนซื้อสต็อกมา แล้วก็เอาไปสกรีนเป็นคำครับ มีคำว่า sip sip กับ super sensitive
ความน่ารักของมันคือแต่ละใบมันก็จะมีตำหนิมีฟองอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็มองว่าเออมันน่ารักดี เพราะว่ามันคือแบบเสน่ห์ของความเป็น deadstock ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็น hoodie knitting ที่กำลังจะออกส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันได้เดือน สิบเอ็ด นี้ค่ะ ก็ขอฝาก Madmatter นะคะ ทั้ง Instagram Facebook ไลน์ นะคะ ที่ Madmatter Studio ค่ะ แล้วก็จะมีหน้าร้านของเราที่สยาม Discovery แล้วก็ร้าน Another Story ที่ M Quartier ค่ะ